รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะและทีมงานแน่นอนที่สุดนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาแบบนี้วันนี้เราจะเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามนะคะ
ท่านผู้ชมคะวัดบ้านทุ่งเสรีถนนพระราม 9 ซอย 41 แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครเป็นวัดใจกลางเมืองอยู่หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ในอดีตได้ถูกปล่อยทิ้งให้เป็นวัดร้างปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามโดยหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจเสนออนงคโนเจ้าอาวาสที่ได้เข้ามาซ่อมสร้างและปรับปรุงเสนาสนะต่างๆให้มีความพร้อมในการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนในการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆอาทิการปฏิบัติธรรมการศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาขณะนี้ทางวัดได้ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำไว้สำหรับอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนที่มาทำกิจกรรมภายในวัดให้เพียงพอต่อความต้องการหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดจึงขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นสะพานบุญมายังท่านผู้ชมรายการและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบุญดังกล่าวและพร้อมกันนี้ทางวัดได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่อีกหนึ่งงานคืองานบุญกฐินสามัคคีที่จะได้จัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญในธรรม ญาติโยมผู้ชมรายการส่องธรรม วันนี้รายการส่องธรรม ก็ได้นำญาติโยมมาพบกับวัดบ้านทุ่งเสรีอีกวาระหนึ่ง วัดบ้านทุ่งเสรีอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครเหมือนกัน แต่เป็นวัดที่อาตมาภาพมาสร้างเมื่อปี 2510 66 เป็นวัดร้างมา 60 กว่าปี บัดนี้ก็ ญาติโยมได้มาใช้บริการ ปฏิบัติธรรมหรือมาประชุมอบรมกันเป็นประจำ รายการส่องธรรมที่เคยแนะนำวัดบ้านทุ่งเสรีให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ ว่าเราได้สร้าง วิหารพระศักดิ์สิทธิ์ สร้างถาวรวัตถุให้พระ ได้ อยู่ได้อาศัยพอสมควรกับอัตภาพ ไม่ถึงขั้นที่ว่าดีเกินไป แต่ว่าพอเป็นที่อยู่ที่อาศัยของผู้ปฏิบัติธรรม วัดนี้ก็ได้สร้าง ห้องน้ำห้องส้วม 10 ห้อง มีผู้ศรัทธามาจองเป็นเจ้าภาพแล้ว 6 ห้อง ยังขาดอยู่ 4 ห้อง เป็นห้องน้ำห้องส้วมผู้หญิง 5 ผู้ชาย 5 มีทางขึ้นลงของคนพิการด้วย เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าผู้ใดศรัทธาเลื่อมใสอยากจะมาร่วม กันเป็นเจ้าภาพหรือร่วมกันบริจาคทรัพย์ตามศรัทธา ก็เชิญมาได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีที่อาตมาภาพ พระครูสถิตปริยัติกิจ เจ้าอาวาสผู้สร้างวัดร้างแห่งนี้ แล้วก็ในวัดนี้ก็มีพระอยู่ทั้งหมด 25 รูป เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขพอควรกับอัตภาพเพราะว่าพระเนี่ยเรียกว่าอยู่ตาม สมณะสารูปอยู่กันอย่างมีความสุขเราก็มีการทอดกฐิน ปีนี้กฐินจะทอดในวันที่ 19 ตุลาคม ปีนี้พิเศษกว่าปีก่อนเพราะว่า เคยทอดกฐินหลังจากพระฉันเพลแล้ว ปีนี้ทอดก่อนพระฉันเพล เริ่มตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมงก็ว่าทอดกฐินเสร็จก็ฉันเพล ผู้ที่มีเจตนาเลื่อมใส ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ อาหารสำหรับผู้มาทอดกฐิน ผู้เป็นเจ้าภาพแต่ละสายสำหรับผู้มาทอดกฐิน กฐินเป็นกาลทานที่เราบอกทุกครั้งว่ามีมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าชาวพุทธคนหนึ่ง ได้ทอดกฐินเป็นเจ้าภาพครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญอันมหาศาลเพราะเราได้ทำในสิ่งที่เป็นพุทธบัญญัติ ที่ครั้งพุทธกาลเขา บอกไว้ ฉะนั้นเมื่อเรามีการทอดกฐิน จตุปัจจัยไทยทานหรืออานิสงส์ที่พระได้รับ จตุปัจจัยไทยทานก็นำมาสร้างวัดวัดนี้สำเร็จด้วยกฐินสำเร็จด้วยผ้าป่าสำเร็จด้วยศรัทธาที่โยมมาร่วมกัน เนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีชาวต่างชาติเขาก็มาเป็นเจ้าภาพห้องส้วมหนึ่งห้องติดชื่อตัวหินอ่อนตัวทองไว้หน้าห้องทุกห้อง เนี่ยฉะนั้นโยมมาวัดในวัดนี้เขาบ่นว่าไม่มีห้องน้ำสำหรับชาวบ้าน เราจึงสร้างขึ้นเพื่อความสะดวกแก่ชาวบ้านเรียกว่าเป็นที่ถ่ายทุกข์ คนเขานิยมกันมากว่าเวลามีทุกข์เกิดขึ้นถ้าเราไปถ่ายทุกข์แล้วสบายใจคนได้มีห้องน้ำห้องส้วมสะดวกเขาก็สบายใจว่ามาวัดแล้วมีที่ อำนวยความสะดวก เกือบทุกประการเนี่ยเรากำลังจะทำให้ทุกคนชื่นชมยินดีในวัดว่าวัดเนี่ยโดยคำจำกัดความแล้วเขาใช้คำว่าวัดมีตัวดอเด็กก็ใช้คำว่าวัดคือแผ่นดิน แผ่นดินธรรมคนเข้ามาในวัดแล้วสะดวกสบายปลอดภัย วัดที่สองก็คือวัตนะวัดคือคุณภาพชีวิต เราถ้ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็ใช้คำว่าวัตนะวัดที่สาม คือวัจนะคือศึกษาคำสอนในทางพระพุทธศาสนาให้เข้าใจชาวพุทธต้องเข้าใจคำสอนเบื้องต้นในพุทธศาสนาที่บอกว่าคำสอนเบื้องต้นในทางพระพุทธศาสนานั้นก็คือ รู้จักไหว้พระรับศีล เรียกว่ากิจเบื้องต้นต้องทำได้เรียกว่านี่คือชาวพุทธไม่ใช่ชาวพุทธทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วเราเป็นชาวพุทธได้อย่างไรของให้ก็เรียกหญ้าปากคอกศึกษาให้เข้าใจแล้วทำได้นั่นคือความสุขอันหนึ่งที่เราจะได้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมเพราะการสวดมนต์นี่เป็นการฝึกสมาธิในเบื้องต้นสงบกายเรียกว่าศีลสงบวาจา สงบใจ สงบกายสงบวาจาสงบใจก็เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เกิดปัญญาขึ้นแล้วเราเห็นดีเห็นงามเห็นถูกก็เรียกว่าเข้าใจพุทธศาสนา ไปบ้างแล้วแต่ถ้าเราไม่รู้ผิดรู้ถูก แล้วเราก็ ศึกษาศาสนาในความหมหายหมหายคือไม่รู้พอไม่รู้แล้วเราอาจจะทำผิดได้พอทำผิดได้เราอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้กฎหมายเขาไม่ยอมว่าคนทำผิดอ้างว่าไม่รู้นี่ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันต้องศึกษาให้เข้าใจฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวก็มีท่านนายพลมาถวายพระพุทธรูปในโบสถ์พระพุทธสิหิงค์และโยมก็จะได้บันทึกภาพอีกวาระหนึ่งเพื่อนำเสนอแก่ญาติโยมว่าท่านใดไม่รู้จะคิดถึงวัดไหนก็คิดถึงวัดบ้านทุ่งเสรีบ้าง เพื่อวัดจะได้ใช้สถานที่อำนวยประโยชน์ให้แก่โยม ไม่ว่าสอนธรรมะหรือว่าสนทนาธรรมะอะไรต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ศาสนาเจริญได้ก็เพราะอาศัยพุทธบริษัทสี่คือ ภิกษุเป็นหัวหน้าเรียกผู้นำทางจิตทางวิญญาณอุบาสกอุบาสิกาผู้สนองงานพระ เรามีเสาหลักอยู่สามเสาคือภิกษุอุบาสกอุบาสิกานำศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้รายการ ส่องธรรมซึ่งมีประโยชน์มากกับวัดโดยทั่วไปแนะนำวัดทั่วราชอาณาจักร วัดไหนจะเอาไปถ่ายทำก็ติดต่อได้ที่รายการส่องธรรมเขายินดีที่จะเผยแผ่ธรรมะให้แก่ญาติโยมผู้สนใจทั้งหลายได้ชมได้ฟังกันนับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่ง สุดท้ายขอญาติโยมทุกท่านประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่อยู่ในวิสัยจงพลันสำเร็จในความปรารถนานั้นจงทุกประการเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปี 2567 เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ให้เจริญรุ่งเรืองพร้อมใช้ในกิจกรรมทางศาสนา ณ วัดบ้านทุ่งเสรี ถนนพระราม 9 ซอย 41 แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 8 น.ถึง 11 น.พิธีถวายผ้ากฐินสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดบ้านทุ่งเสรีโทร 0979469652 และ 0970646410
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา และพูดคุยกับทีมงานและรัตมณีกังวานไกลได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418